大家好 สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคนยังจำเหล่าซือเจนได้ไหมเอ่ย หวังว่าเด็กๆจะจำเหล่าซือได้นะคะ ทีนี้วันนี้เหล่าซือจะมา อธิบายเกี่ยวกับใบความรู้ที่1แล้วก็แบบฝึกหัดนะคะ มาดูกันเลย เด็กๆเห็นไหมคะที่เหล่าซือกำลังชี้ ตรงนี้ ตรงนี้อ่านว่า 第一课第一课人物人物第一课แปลว่าบทที่1人物แปลว่าบุคคล ทีนี้第一课人物แปลว่าบทที่1เรื่องบุคคลนั่นเอง ทีนี้เด็กๆคะมาดู คำศัพท์ เขาอ่านว่าเชิงสือเห็นไหมคะที่เราซื้อกำลังชี้เชิงสือ แปลว่าคำศัพท์ ทีนี้เด็กๆคะมาดูคำศัพท์ที่1นะคะ เขาอ่านว่าวอแปลว่าฉัน อีกรอบนะคะวอแปลว่าฉัน ทีนี้มาดูคำศัพท์ที่2ที่2ตรงนี้มี2คนนะคะ เขาอ่านว่าหนีแปลว่าเธอหรือคุณอีกรอบนะคะหนีแปลว่าเธอหรือคุณ ทีนี้มาดูคำศัพท์ที่3แล้วก็ที่4กันเลย คำศัพท์ที่3ที่4เขาอ่านว่า ทาคำศัพท์ที่3นะคะเขาอ่านว่าทาแปลว่าเขาผู้ชาย อีกรอบนะคะทาแปลว่าเขาผู้ชาย ทีนี้มาดูคำศัพท์ที่4ทาเหมือนกันแต่ว่าเขาผู้หญิงอีกรอบนะคะ ทาแปลว่าเขาผู้หญิง ไปเลยไปดูคำศัพท์ที่5นะคะ เชื่อว่าคำศัพท์ที่5นี่เด็กๆเคยรู้จักกันแน่นอน คำศัพท์ที่5นะคะเขาอ่านว่าเหล่าชื่อแปลว่าคุณครูอีกรอบนะคะเหล่าชื่อแปลว่าคุณครู ต่อไป คำศัพท์ที่6เชี่ยวจางเชี่ยวจางแปลว่าผู้อำนวยการอีกรอบนะคะเชี่ยวจางแปลว่าผู้อำนวยการ ทีนี้มาดูคำศัพท์ที่7นะคะ คำศัพท์ที่7学生学生แปลว่านักเรียนอีกรอบนะคะ学生แปลว่านักเรียนนั่นเอง ทีนี้เด็กๆมาดูคำศัพท์ที่ 8 แล้วก็ที่ 9 นะคะ 2 ตัวสุดท้าย คำศัพท์ที่ 8 นะคะ เขาอ่านว่าเผิงโหย่ เผิงโหย่แปลว่าเพื่อนอีกรอบนะคะ เผิงโหย่แปลว่าเพื่อนนั่นเอง คำศัพท์สุดท้าย หลินจื้อ หลินจื้อแปลว่าเพื่อนบ้าน อีกรอบนะคะ หลินจื้อ หลินจื้อแปลว่าเพื่อนบ้านนั่นเอง ทีนี้เราไปดูแบบฝึกหัดกันเลย แบบฝึกหัดนะคะ มีทั้งหมด 3 หน้า 5 คำศัพท์ แบบฝึกหัดนี้เราซื้อให้เด็กๆคัดตามตัวอักษรที่เหล่าซือกำหนดให้ ตัวแรกที่เหล่าซือให้ทำในวันนี้วันที่ 28 นะคะ ก็คือคำว่า我ค่ะ วอที่แปลว่าฉัน ซึ่งในใบงานของเด็กๆ ไม่มีตัวอักษรในตารางใช่ไหมคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราซือจะส่งลำดับขีดให้ทางไลน์อีกหนึ่งรอบนะคะ ทีนี้คำศัพท์แรกที่เราซื้อให้คัดก็คือคำว่า我ที่แปลว่าฉัน ให้ทำในวันที่ 28 มิถุนายนนะคะคำว่า我นะคะเราซื้ออ่านให้ฟังหนึ่งรอบนะคะ我ที่แปลว่าฉัน อีกรอบนะคะ我ที่แปลว่าฉันทีนี้คำศัพท์ที่2และก็ที่3เราซื้อให้เด็กๆทำในวันที่ 30 มิถุนายน 2564 นะคะ ซึ่งในใบงานของเด็กๆจะเป็นวันที่ 29 ใช่ไหมคะ แต่เราซื้อพิมพ์ผิด เราซื้อขออภัยด้วย แต่ว่าให้เด็กๆทำในวันที่ 30 นะคะ ตามตารางเรียนนะคะ ซึ่งคำศัพท์ที่2เขาอ่านว่าเหล่าชื่อ อีกรอบนะคะ เหล่าชื่อแปลว่าคุณครูทีนี้มาดูคำศัพท์ที่3 คำศัพท์ที่3ตรงนี้เขาอ่านว่าเฉวยเซิงเฉวยเซิงแปลว่านักเรียนนั่นเอง ทีนี้ใบงานสุดท้าย แบบฝึกหัดสุดท้ายนะคะ แบบฝึกหัดที่ 4 แล้วก็ที่ 5 นะคะ ให้ทำในวันที่ 2 มิถุนายน 2564 นะคะ คำแรกก็คือคำว่า ทา ทาที่แปลว่าเขาผู้ชายทีนี้คำศัพท์ที่ 5 นะคะ ก็คือทา เขาผู้หญิง อีกรอบนะคะ ทา เขาผู้หญิงทีนี้ อย่าลืมนะคะ ใบงานแรกเหล่าซือให้ทำในวันที่ 28 มิถุนายน 2564 แล้วก็ใบงานที่ 2 ก็คือคำศัพท์ที่ 2 แล้วก็ที่ 3 ให้ทำในวันที่ 30 มิถุนายน 2564 นะคะ แล้วก็ใบงานสุดท้ายคำศัพท์ที่ 4 แล้วก็ที่ 5 ให้ทำในวันที่ 2 มิถุนายน 2564 นะคะ ตอนนี้เราซื้อก็ทำการสอนเรียบร้อย เราซื้อขอตัวลาไปก่อน ถ้านักเรียนคนไหนมีปัญหาหรือว่าข้องใจคำศัพท์คำไหนสามารถแชทไลน์กลุ่มได้นะคะ วันนี้เหล่าซือขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ ใจเจียน บ๊ายบาย